ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นช่วงบ่าย ช่วง สิบหกนาฬิกา นะครับของวันพฤหัสบดี ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นบ่ายที่แดดแรงร้อน แผดเผามากเลยนะครับไม่ใช่แค่ร้อน แบบ ออยู่กลางแจ้งได้หรืออยู่ในสนามได้นานๆนะครับเป็นวันที่แดดร้อนมากๆมากพิเศษกว่าสองวันที่ผ่านมานะครับในเขตพื้นที่ อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์หรืออาจจะมีหลายพื้นที่นะครับคาดว่าวันนี้ก็คงจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนแรงนะครับ อันตรายนะครับสำหรับการออกกลางแจ้งนะครับ แดดแผดเผากันเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำในการดูแลทุเรียนระยะขึ้นเกล็ดแล้วก็จะขึ้นสู่ เท่าไข่นกกระทานะครับเป็นขึ้น หนามต่อไปนะครับของผมเองนะครับก็ยังคงยึดหลักแนวเดิมก็คือจะมาดู ความยืดหยุ่นของขั้วดอกเหมือนเดิมนะครับเป็นเกณฑ์ ในระยะที่ผ่านมานะครับก็ยัง ต้องลุ้นอยู่นะครับว่าจะให้น้ำพอดีไหมนะครับให้มากหรือน้อยเกินไปเว้นวันวันสองวันดีหรือว่าน้ำสิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือสิบนาทีนะครับช่วงนี้ผม แทบจะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแทบจะบอกได้ว่า เว้นสองวันสิบห้านาทีหรือว่าเว้นหนึ่งวัน อ่าหนึ่ง สิบห้านาทีอะไรนี้เป็นต้นนะครับซึ่งทำไม่ได้เลยเพราะว่าบางวันอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับก็มีอากาศแรงมากผมก็เลยกลับมาช่วง ประมาณ แบบนี้เลยนะครับแต่ไม่ร้อนขนาดนี้นะครับ แดดไม่แผดไม่เผาขนาดนี้ ผมก็มาให้น้ำราวๆช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับให้ไปห้านาที ในช่วง เย็นนะครับ แล้วเมื่อเช้านี้ก็ให้อีก สิบห้านาทีในช่วง ใกล้สว่างนะครับ บ่ายนี้ก็มาติดตามอีกนี้เป็นต้นนะครับในเรื่องของสภาพที่ร้อนแรงมาก นะครับ ก็มาลุ้นมาดูกันเรื่อยๆนะครับว่ายังอยู่ไหมสำหรับทุเรียนที่ขึ้นหนามแล้วนะครับมีลูกไหนที่พอจะ ผลิตออกได้บ้างนะครับ ส่งผลไปอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ติดตามแทบจะทุก ทุกวันนะครับไม่ใช่แทบจะนะครับทุกทุกวันเลย ยังไม่พอนะครับยังมีการ ดอกเหยียดตีนหนูมาอีกนะครับในบางกิ่งที่เป็นต้นเดียวกัน ก็ออกหลายกิ่งด้วยนะครับ ไม่น้อยๆเลยนะครับ แต่บทสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับการให้น้ำ การ รักษา ทุเรียนต้นเดียวแต่มีหลายรุ่นจะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็ยังต้อง เรียนรู้กันต่อไปครับ คลิปนี้ฝากทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ประเด็นสำคัญเลยนะครับที่ผม อยากจะฝากด้วยก็คือการหลุดร่วงของผลนะครับ จะขึ้นอยู่กับ การแก่ของใบด้วยนะครับ ต้นของท่านมียอดอ่อนมีใบเดินหรือไม่นะครับ ต้นนี้ น่าจะเกี่ยวข้องนะครับที่ ใบของเขาไม่มีระยะแตกใบอ่อน ต้องใช้อาหารเยอะทั้งการเลี้ยงใบแล้วก็ ดอกหรือผลอ่อนนะครับ ก็น่าจะผ่านด่านที่หนึ่งมาได้ก็คือ ไม่มีการหลุดร่วงในระยะ พอดีกับแตกใบอ่อนนะครับ ครับคลิปนี้พูดคุยกันสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับท่านที่ชอบปลูกชอบทานทุเรียนครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามช anel ปลูกไม้ครับ มีข้อ ติชมแนะนำอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป นะครับเผื่อมีชุมชนการเรียนรู้ใน กลุ่มผู้ปลูกทุเรียนก็มาอ่านเป็นประสบการณ์ แล้วก็ ช่วยแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องกันต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ